ไปดูที่พระองค์ตรัสว่า อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเนี่ย อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุนั้น ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคน ปกติเราก็อยู่กับลมหายใจใช่ไหม แล้ว อารามเนอารามณะเนี่ย นะอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยก็เกิดขึ้นนะเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้ก็ดับไปได้เร็ว นะเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นมามีทั้งพอใจและไม่พอใจ อารมณ์อันเป็นที่น่าชอบใจ ไม่เป็นที่น่าชอบใจนะ อันบังเกิดขึ้นแล้ว นะเดิมเราตั้งอยู่ตรงนี้ แต่มันไปเกิดขึ้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกสามที่ นะซึ่งมีทั้งชอบใจและไม่น่าชอบใจ แต่มันก็ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคน อุเบกขาก็ยังคงเหลืออยู่ นะ การตั้งอยู่กับ ลมหายใจเฉยๆนะ ตรงนี้ก็ เป็นอุเบกขาเฉยๆนะไม่ได้ ยินดียินร้ายไม่ได้พอใจไม่พอใจอะไร นะ เราก็ตั้งอยู่เฉยๆตรงนี้นะ ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เกิดขึ้นมาอีกแล้วก็ดับไปได้เร็วดุจกระพริบตาเกิดมาอีกปุ๊บก็กระพริบตาเกิดมาปุ๊บก็กระพริบตากลับมา ก็จริงๆก็ทำแค่นี้ก็ได้นะ เวลามันไปตั้งอยู่ใน อารมณ์ใดอารมณ์นั้นก็เป็นภพ ก็ผูกไว้สักพักหนึ่ง ก็เป็นชาติเอากลับมา ชาติก็ดับ ชาติดับภพก็ดับ กลับไปกลับมาอย่างนี้ ขณะที่เพลินเห็นเกิด ละความเพลินเห็นดับเห็นไหม พอเพลินปุ๊บเห็นอารมณ์เกิดขึ้น พอละความเพลินปุ๊บเห็นอารมณ์ดับไป นะ อุเบกขายังคงเหลืออยู่ นะจิตก็ตั้งอยู่ให้เหลือภพน้อยที่สุด เหลือภพเดียว เหลือภพเดียวตรงนี้ นี่เวลาไป มันก็ไม่ได้วิ่งไปละ มันก็อาศัยดับ ที่เคยรู้ตรงนี้ดับ แล้วก็จะไปรู้ตัวใหม่ การไปรู้ตัวใหม่วิญญาณจะไปตั้งที่ใหม่ก็เหมือนแสงส่องไปหาฉาก ก็ยึดตั้งแต่มโน แล้วก็ เป็นวิญญาณนะ ไปสัมผัสกับธรรมังนะเกิดวิญญาณรู้แจ้ง นะ พอรู้แจ้งปุ๊บ ผูกกับอารมณ์